โลกนี้ไม่สิ้นคนดี ในขณะเดินบิณฑบาตใจได้พันคิดอยู่ท่ามกลางสายฝนว่า เป็นเรื่องน่าแปลกนะ ที่ขณะที่ฝนตกเนี่ยจะเห็นว่าพระหลายรูปหลายท่านไม่ค่อยได้มีโอกาสเดินตากฝน เหตุและผลก็เพราะว่ายังมีคนดีๆบนโลกอีกมากมาย ที่เวลาเห็นพระสงฆ์ท่านเดินตากฝนก็จะถวายร่มเพื่อให้ท่านนั้นป้องกันกายไม่ให้เจ็บป่วยได้ พันให้ใจเรียนรู้นั่นก็คือการเรียนรู้สิ่งสำคัญก็คือคุณภาพของความดีนะครับ นั่นหมายถึงว่าในขณะที่ พระสงฆ์ท่านประสบปัญหาหรือว่าประสบ ทุกข์อยู่สิ่งที่ดีที่สุดก็จะมีคนที่ เป็นคนดีอยากจะนำพื้นที่ดีๆหรือว่าความปลอดภัยให้กับอีกท่านหนึ่งและเราจะเห็นเลยว่า <coughs> ในทุกพื้นที่หลายพื้นที่เนี่ยโยมท่านก็จะช่วยดูแลแล้วก็ทำให้สังคมหรือว่าปัญหาต่างๆของผู้คนเนี่ยคลายไปใจก็เลยได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นว่าถ้าสมมุติว่าคุณโยมทุกท่านคิดได้เช่นนี้ว่าในขณะที่ตนเองเนี่ยมีโอกาสในการทำดีได้โดยปรับเปลี่ยนให้ทุกๆคนรอบตัวกลายเป็นเหมือนพระคืออยากช่วยเหลือพระเนี่ยก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่สามารถทำดีได้ทุกเวลาทุกนาทีและก็กลายเป็นสิ่งสำคัญก็ทำให้เราได้เห็นว่าโลกใบนี้ไม่เคยสิ้นคนดีเลยนี่คือส่วนสำคัญที่อยากให้ทุกคนได้เรียนรู้ในการที่อยากจะเข้าใจในกระบวนการเรื่องของการที่ โลกใบนี้ไม่เคยขาดคนดีเท่านั้นเองนะครับก็แค่ปรับเปลี่ยนใจให้มีพื้นที่ในการสร้างความดีร่วมกันโลกใบนี้ก็จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับเราตอบแทนกลับมาอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับชมครับ